เล่นไม่ได้แล้ว คือตอนเนี้ยวาล์วร้องละ <laughs> อาจารย์ผมบอก แล้วก็วีรบุรุษนักบินเนียนทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ผม Champ bian channel เช่นเคยนะครับเราก็มารับช้างซิ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปช้างซิ่งจะพาผมไปไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่ามีเขื่อนมีอะไรก็ไม่รู้ ก็ขับแบบตามไปคือรถผมเล่นไม่ได้แล้วคือตอนเนี้ยวาล์วร้องละ สปริงวาล์วไม่พอเหมือนที่ผมบอกไปคลิปที่แล้วนะครับผมก็ขับไปชิวๆไปแล้วกันนะครับผม ไม่ต้องมาจำเป็นไม่ต้องใส่กันตลอดทางนะครับผมก็ได้ขับไปด้วยกันได้อันนี้ กฎหมายก็บอกว่าห้ามรวมตัวกันเกิน5คันนะครับผมอันนี้3คันนะไม่ได้แข่งกันนะครับผมไม่ถึง5คันเราไปได้ ขับได้ชิวๆนะครับผม เพราะว่าไม่ถึง5คัน เขามีกฎหมายมาใหม่นะครับผมก็เราก็ต้องเคารพกฎหมายเขานิดนึงนะครับ แล้วก็อย่าไปแบบก่อความวุ่นวายให้เขามากนะถึงรถเราจะท่อเสียงดังนะครับเราก็ไม่ได้แบบว่าไปบิดในชุมชนหรือไปเปิ้ลไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เย้สาว CJ ว่ะอ๋อ CJ อยู่นเซเว่นโอ้ ผมนี่หลงจริงๆ ผมนี่ไปไหนไม่ได้ครับต้องดูสาวอย่างเดียวครับคือมันเป็นแบบอาหารตาสำหรับคนโสดอะไรเงี้ย แก๊งนี้ก็โสดหมดนะครับผมไม่โสดแค่พี่บิวนะครับผม รถช้างซิ่งนี่โคตรโกงนะครับ 66 ชัก 5 4 วาล์วครับ วันนี้เรามาเป็น57ไอ้57 59นะครับพี่บิว57นะครับผม ขับชิวๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากอันนี้น่าจะเป็นทางไปโกสุมพิสัยนะครับผมทางไปสารคามครับว่าแต่สาวสารคามมีคนแบบน่ารักน่ารักไหมอ่ะแบบจริงใจอ่ะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน <laughs> บอกไปแล้วเนาะ โอ้ พ่อใหญ่นั้นคือจะง่วงแรงเนาะหลับหัวฟักหัวเฟียนเลย เจ๊รถช้างซิ่งโคตรหล่อทุกคน ถึงช้างก็จะชอบอะไรดำๆแต่เด็กเขาขาวนะครับผมเวลาเขามีเด็กเด็กเขาขาวมากนะครับ เวลาเขาพาไปกินข้าวเนี่ยผมเห็นแบบขาวจั๊วเลย <laughs> นี่พี่บิวอ่ะชอบอะไรขาวๆครับรวมถึงเด็กแกด้วยเด็กแกก็ขาวนะ แต่ผมวันนี้ไม่มีเด็กเอาเศร้าใจว่ะทุกคน โอ้ดูว่าผมร้อง พี่วิว นี่ สับเกียร์ด้วยสับเกียร์แบบว่ารถเชงอ่ะ รถสนามอะไรเงี้ย <laughs> โอ้โห ร้องหนักมาก พอเครื่องร้อนปุ๊บร้องเลยอ่ะ ส่วนใครอยากดูรีวิวคันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะรีวิวเต็มๆระบบอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่ได้รีวิวนะก็ถามว่าเสร็จยังก็เสร็จแล้วครับเหลือเครื่องแก้เรื่องวาล์วเรื่องอะไรนิดนึงนะครับผม คันนี้ก็ชื่อบักเหลี่ยมนะครับผม ส่วนรถช้างซิ่งชื่อบักแหลมคันนี้น้องมะลินะครับผมคันข้างหลังผมเนี่ยที่ว่าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ <laughs> หยอกหยอกหยอกรถแกก็แรงนะทุกคน ที่จริงไม่จำเป็นว่าต้องเอาแรงมากต้องอะไรหรอกคนแค่แบบว่าขับไปไหนมาไหนด้วยกันได้แล้วไม่พังก็พอตลอนะแต่ว่าถ้าแบบว่าพวกสี่วาล์วอะไรอ่ะ คือถ้าไม่แรงมันโดนเขาล้อไงโดนสองวาล์วอะไรเงี้ย คือพวกเนี้ยตลอมันเป็นรถแบกอะไรแรงมากก็ไม่ได้ทุกคนแรงมากก็เดี๋ยวอะไรหลุดหายอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยพากันทำแรงมากแต่มันก็แรงอยู่อ่ะก็ได้หมดอ่ะพร้อมบวก ให้ไปวิวไก่ช้างใส่กันเลย <laughs> ผมขอดูห่างๆดีกว่าเพราะว่ารถผมวาล์วร้อง น่าจะประมาณรอบเท่าไหร่วะเนี่ยวาล์วร้องเนี่ยโอ้โห ร้องหนักมาก ถ้าเราไปฝืนมันลูกอาจจะแตกได้นะครับผม มันแก๊งมันร้องว่ะ คือถ้าพ่อมานี่หนีไม่ทันนะผมบอกเลย รถผมอ่ะ <laughs> แก๊งขนาดนี้จะไปหนีอะไรทันล่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวตัดไปตอนที่ว่าถึงเลยแล้วกันนะไม่ไหวว่ะ รถร้องเกินว่ะ โอ้โห จะรอดไปเลยรถผมเนี่ย <laughs> เอาโอเคทุกคนสรุปเราได้มาหินแห่เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าไอ้ทางฝั่งนั้นน่ะคือ รถมันเยอะรถมันเยอะ รถเยอะจัดเลยทุกคน เราเลยต้องมาเส้นนี้เส้นนี้ทุกคนชอบเปล่าในการ feel ขับ feel แบบตลอชิวๆอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมก็ไม่ชอบอะไรหรือชอบอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้ผมจะได้แบบว่าแก้ไขปรับปรุงตัวนะครับผมทำให้แบบ คลิปมันดูแล้วน่าแบบ น่าค้นหาอะไรเงี้ย แบบสนุกอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าอยากดูอะไร พวกแนวไหน อยากให้ผมไปลุยป่ากับพี่เฟรมอะไรเงี้ยก็ไปดูช่องพี่เฟรมนะครับผมแต่ว่าอยากให้ทำคลิปแบบแนวไหนอะไรเงี้ยอยากดูแบบแนวไหนในตัวตนผมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม ผมจะได้ทำให้ทุกคนดูแบบ หนำใจกันไปเลยอยากให้ดูแบบสไตล์ไหนอยากให้พี่เป็นแบบแนวไหนอะไรเงี้ยบอกได้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูวันนี้เราจะแบบตามตูดช้างซิ่งติดว่า หินแห่ทางมาหินแห่ครับ ก็ถนนก็ประมาณนี้ถนนดีนะนี่ มองไว้ก็สองคนนี้ครับ วันนี้เป็นแบบเรื่องของวัยรุ่นหัวแหลมครับ แต่พี่วิวแกไม่ตะลอว่ะพี่วิวแกทรงเซ็งว่ะ นี่คุณช้างก็จะเอาอีกแล้วคุณช้าง แต่ตะลอยกล้อแบบมันมากนะทุกคน นี่ผู้สาวสาว สาวจริงๆนะนี่ แต่เขามากับผู้บ่าวนะนี่ โอ้รถแก๊กว่ะ รถแก๊กแก๊กแก๊ก วาวชนวาวชนเราใส่แค่นั้นพอ เดี๋ยวมันจะมีปัญหามากกว่านี้เดี๋ยวลูกจะทะลุนะครับผม เอ้ยได้ท้ายที่ไม่แน่นะเนี่ยอาจจะไหลแบบขึ้นแซงช้างซิ่งก็ได้นะเนี่ย ลองมาลองมาลอง มาลอง มาไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวห้างเดี๋ยวห้าง ไอ้ช้างหันมามองไอ้ช้างได้ยินเสียงฟ้าแม่งหันมามองเลย เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว ไอ้จับมันเลย ไอ้จับมัน เลย คุณช้างแบบไม่ได้อ่านเนี่ยคุณช้างต่อให้พี่ฟิวด้วยนะครับผม โอ้แม่งฟ้าลอกแบบลอกคักลอกแน่เลย ลอกจนไม่รู้จะลอกไงแล้วเนี่ย นี่หมอนี่เขาผู้สาวมานี่พีซีเอ็กไปซื้อพีซีเอ็กกับไปรับผู้สาวไอ้นี่หมอนี่โคตรสุดแต่เขาบอกเอาเพื่อนเลยว่ะหมอนี่ ผมไม่อยากขับแรงว่ะทุกคนขนาดไม่อยากขับแรงนะเนี่ย ถ้ามาไม่ลองเนี่ยผมลากแบบยาวๆได้เลยสามารถดูดตูดช่างซิ่งได้เลยเนี่ยช่างซิ่งก็เผลอแบบมีโดนผมนะแค่นั้นแหละคุณระวังท้ายผมไม่ดีนะคุณช้าง ระวังสองวาผมไม่ดีนะคุณช้างเฮ้ย รถตำกันเลยนี่ เฮ้ย ผมละเสียวแวบ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ถึงหินแห่แล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในเขื่อนนะครับไว้ทริปหน้าแล้วกันเพราะว่ารถช้างซิ่งมีปัญหานะครับผมก็เดี๋ยวไปดูช่องช้างแล้วกันว่าเป็นไรนะครับผมคือคาบูช้างหลุดนะครับผมรถมีปัญหาน้ำมันย่อยอีกแล้วนั่นโอ้จะไปฮอดบ้านมั้งเนาะ <laughs> โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับทริป วันนี้ตลอหัวแหลมนะครับผมไว้เจอกันฝากติดตามพี่วิวโคตรเอาเลสซิ่งแล้วก็ช้างซิ่งด้วยนะครับผมไป